พี่เต้ครับมีรถคันไหนที่อยากให้ลูกค้าดูบ้างครับ
โอ้ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ก็ทำอยู่หลายคันเลยนะ แต่ว่าถ้าใกล้ๆเราตอนนี้ก็จะมีคันนี้นะ คันนี้ที่กำลังจะส่ง จริงๆคันนี้ก็เป็นรถที่น่าสนใจนะ เป็นรถที่เป็นงานสั่งตัดวัดตัวนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งของเราโดย อิงครับ อิง layout หลักไว้นะครับ แล้วก็เสริมในส่วนที่ลูกค้าต้องใช้เข้าไป ลองเดินดูหน่อยไหม นี่กำลังดีไซน์อยู่พอดี เดี๋ยวเราพาเดินดูกันหน่อยว่าไอ้คันนี้มันมีอะไรบ้างนะ ช่วงนี้ก็จะมีผลงานที่เขาเรียกอะไรดีอะ ทำตามออเดอร์นะครับทำตามออเดอร์ลูกค้าแล้วก็ทำให้ลูกค้าได้ใช้ในสิ่งที่ลูกค้าจำเป็น คันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Toyota Revo นะครับ เดี๋ยวกล้องลองถอยหลังดูกว้างๆคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพี่ผู้หญิงนะครับ ขอบคุณคุณอีนะครับ ลูกค้าของเราที่ตัวนิดเดียวนะครับ ไปกับน้องๆนะครับ ไปกับน้องๆ รู้สึกจะสี่ท่าน เดี๋ยวพาไปดูน้องๆด้วยว่าสี่ท่านนี้เป็นใครบ้างนะครับ คันนี้ก็ใส่ยาง บี เอฟ นะครับใช้ก็เลยเป็นล้อแม็ก Fuel นะครับ เป็นตัว สั่งที่เรียกอะไร custom offset กันมานะครับผม ด้านนอกก็คงจะดูคล้ายๆปกติอ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้สักหน่อยแล้วกันอ่ะนี่อืม คันนี้เนี่ยก็จะมีตัวครัวครัวสไลด์แบบนี้ใช่ไหม ครัวสไลด์ครัวสไลด์ก็คงเห็นบ่อยนะครับคันนี้ที่เติมเข้ามาคือจะเป็น นี่ตู้แช่นะครับ ตู้แช่ไว้ทำไมก็ไปแช่อาหารแช่แข็งสำหรับน้องๆทั้งสี่ท่านนะครับผม น้องๆทั้งสี่ท่านเดี๋ยวค่อยๆพาไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปลั๊กจ่ายไฟออกมาข้างรถนะครับ ก็จะมีทั้งตัว สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น ยู เอส บี แล้วก็ตัวที่เป็น Type C นะครับ สามารถเสียบอุปกรณ์ตรงนี้นั่งได้เลย ตรงนี้กาง awning มาใช่ไหมก็นั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็สี่สี่ท่านก็นั่งล้อมๆเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่จ่าย output จ่ายน้ำอาจจะแคบนิดนึงนะ กล้องพอได้เนาะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของ เดี๋ยวมาถึงด้านหลังก็จะพากับรู้จักรู้จักรู้จักกับน้องๆทั้งสี่ท่านนะครับ รถคันนี้คือพี่อีเขาทำเพื่อน้องๆสี่ท่านนี้ อเล็กซ์ <laughs> ฮิวโก้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกว่าไข่ตุ๋นเหรอ น่าจะใช่ไข่ตุ๋น แล้วก็ลีโอ ใช่ไหม น่าจะใช่ผมว่ารู้สึกสี่ท่านนี้เขามี เอฟ ซี ของเขากันอยู่ด้วยนะ <laughs> แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็ มีคนมาสั่งทำรถให้น้องๆแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ด้วย ความรักที่มีให้กับน้องๆเขาเนี่ยก็ทำกันแบบ ให้เหมาะกับน้องๆเขาเห็นไหมตรงนี้ เห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นลีโอนะ อันนี้ไข่ตุ๋น อันนี้ก็ฮิวโก้ อันนี้ก็น่าจะเป็นอเล็กซ์อันนี้ก็เปลี่ยนจากรูปที่เป็นรูปจริงมาเป็นรูปการ์ตูนกันแบบนี้นะครับ งานแบบนี้งานสติกเกอร์แบบนี้เราก็จัดการให้นะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเอ้ยจัดการให้ได้ไม่หมดคันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องปั่นไฟอันนี้ก็ปกติไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าข้างนอกก็ประมาณนี้ ก็ข้างในเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นสีก็เรียกเป็นสีที่ลูกค้าต้องการเป็นสีนี้เนาะสีนี้ก็คือสีที่เป็นออกแนวโทนเข้มๆนะครับตัวสีไฟเองก็เป็นสี warm ทำให้ภาพมันดูออกมาดูแบบอุ่นๆแบบนี้ใช้ตัวสีอ่อนตัดสีดำตัดด้วยคิ้วผมว่ามันก็เป็นดีไซน์ที่ดูหรูหราดูมีสไตล์ดีนะครับเพราะรถแต่ละคันเนี่ย จะทำให้มีเอกลักษณ์ของแต่ละลูกค้าแต่ละคนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยจะต้องต้องตอบแบบนี้ว่า ไม่มีคันไหนเหมือนกันแล้วนะครับณวันนี้งานสั่งตัดของเราณวันนี้เนี่ยลูกค้าที่เดินมาหาผมเนี่ยทุกคนรู้ละทุกคนรับรู้รับทราบไปหนึ่งอันเดียวกันแล้วว่าเดินมาหาเต้เนี่ยได้งานสั่งตัดวัดตัวแน่นอนนะครับด้านหลังตรงนี้มาดูกันแบบนี้เนี่ยอันนี้เป็นตัวเตาไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของวางอุปกรณ์นี่ก็อ่างล้างจาน ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของนะอันนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟอันนี้ก็จะเป็นปกติของเขาตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเนี่ยเปิดไงวะอ่ะอย่างนี้นะทำเองงงทางเปิด <laughs> เพราะตู้เย็นเนี่ยสามารถสลับเปิดได้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้อ่ะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น signature ของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวที่วางของที่แบบพับขึ้นมาได้เวลาต้องการวางของเพิ่มเติมนะครับนี่พับลงไปก็จะเป็นฝาเก๊ะนะครับตรงนี้เดี๋ยวกล้อง insert ตามตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บรองเท้านะตรงนี้ก็เหมือนเดิมของจำเป็นของเราคันนี้อ่าคันนี้ตัวกล้องเห็นไหมอ่าเดี๋ยวพี่ปิดตรงนี้ให้ดู เห็นไหม ว่าไอ้ตัวเนี้ย มันมีรูอะไรมีไว้ทำไมทำให้ดูแบบนี้ มันจะมีแผ่นปิดอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดแผ่นนี้ก่อนเดี๋ยวผมปิดพัดลมดูอากาศนิดนึงเสียงดัง อ่าฮะสั่งปิดนี้เลย ไอ้แผ่นนี้นี่เป็นแบบนี้ปิดปึ้ง สี่ท่านอยากเดินออกอยากเดินเข้าตึ๊บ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 เห็นไหม ถามว่าเอาแล้วสี่ท่านเขาจะเดินกันยังไงเขาฝึกกันมานะครับสี่ท่านเขาฉลาดพอที่เขาจะเดินตึ๊บเข้าไปแล้วก็ไปอึไปฉี่กันในห้องนู้นนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์สำหรับอึสำหรับฉี่ของเขาอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ ใช้คำว่าดีไซน์มาเพื่อสี่ท่านนี้เห็นสังเกตว่าช่องอาจจะใหญ่นะครับก็จะมีบางท่านที่เขาตัวใหญ่กว่า ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ปกติแหละคันนี้เนี่ยเคาน์เตอร์ที่ดูกว้างเนี่ยเพราะว่าที่นอนตรงนี้เนี่ยเรายาวประมาณเมตรแปดสิบมันก็เลยเพียงพอที่จะ ทำเคาน์เตอร์แบบกว้างได้แล้วก็ที่นอนเพียงพอแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า อย่างนี้ตู้เสื้อผ้าอันนี้ก็จะเป็นตู้ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เป็นที่เก็บอุปกรณ์ขาโต๊ะบันไดตัว top โต๊ะอะไรพวกนี้ฮะก็เก็บเข้าไปตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ปิดล็อกไปอันนี้ก็จะเป็นตัวทีวีนะครับทีวีก็สุดแล้วแต่ว่าลูกค้าจะใช้แบบไหนนะจะเอาเป็นแบบนี้มีขาหมุนหรือจะเอาเป็นแบบแปะหรือจะเอาเป็นโปรเจคเตอร์ก็ว่ากันไปครับมาโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นโซนที่นอนนะครับถ้าสังเกตเนี่ยคันนี้เนี่ยจะอิงแบบพี่เฟียสนะครับคุณพี่เฟียสที่เป็นต้นไอเดียแบบนี้นะคือจะเป็น sofa bed สองข้างนะครับเป็นสองข้างที่สามารถสไลด์ออกมาเป็นที่นอนได้เดี๋ยวกล้อง insert ดูตอนว่าเป็นที่นอนก็ถ้าในบางคันถ้าสังเกตคันฝั่งนี้บางทีก็จะเป็นโต๊ะ เค เอฟ ซี บ้างฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นเตียง bunk bed บ้างหรือจะเป็น captain seat บ้างก็แล้วแต่ลูกค้าจะดีไซน์นะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็คือจะดีไซน์เป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวผ้าม่านคันนี้เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ ก็จะมีตัวม่านที่เป็นอ่าเรียกอะไรม่านผ้าทึบเนี่ยตัวนี้ก็เป็นม่านผ้าโปร่งนะครับอันนี้ก็ไอเดียพี่แนนนะครับพี่แนน พี่แนนคนสวยของเรานะครับที่เนี่ย ปิดผมพัดๆเนาะชายทะเลอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็จะดูม่านแบบจัดหนาๆนิดนึงเดี๋ยวผมปิดก่อนเก็บก่อน อาจจะเก็บไม่เรียบร้อยถ้าแม่บ้านเขาทำไว้นะครับแล้วคันนี้ก็จะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับเวลากดดูก็ดูข้างนอกว่าใครเขาทำอะไรทำไมยังไงกันได้นะครับผมเป็นกล้องรอบคัน แล้วก็ถัดมาข้างล่างนี้ไอ้ข้างล่างนี้ก็อาจจะเป็นของจำเป็นหรือไม่จำเป็นของบางคนก็ว่ากันไปมองออกไหม น่าจะออกมันคือที่วางแก้วนะฮะอันนี้เราก็ใช้ laser cutting ของเราอันนี้เรามีเครื่องเลเซอร์เองนะเดี๋ยววันหลังจะพาไปทัวร์เครื่องจักรเรานะครับสามารถวางแก้วได้และตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับผมวัสดุก็เราก็ powder coat ขึ้นมานะครับอันนี้อะไรอ๋อนี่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 รูปจริงนะครับนี่ นี่รูปจริงเขาเขาก็ส่งมายังหาที่แปะไม่ได้เดี๋ยวให้ลูกค้ามาชี้ที่แปะเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพความประทับใจของลูกค้ากับลูกๆของลูกค้าทั้งสี่ท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะที่นอนที่นอนก็ปกตินะครับเปิดไปได้แบบนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นมาตรฐานนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมอนอันนี้หมอนนี่มี คนขอซื้อเยอะนะฮะแต่ว่าไม่ขายแจกอย่างเดียว <laughs> ครับวันนี้ก็จะเป็นพวกเก๊ะเก็บของทั้งหลายก็เป็นปกติวันนี้ก็จะเป็นแอร์หลังคาเป็นไฟ touch screen นู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งต้องใช้คำนี้แหละว่าคือในดีไซน์บางดีไซน์ที่เราออกแบบไว้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับบางคนในบางจุดบางตำแหน่งหรือถ้าใครคิดว่าแบบเอ้ยไอ้ตำแหน่งนี้มันอยากได้แบบนี้เรามาคุยกันก่อนเดี๋ยวผมจะมีคำแนะนำให้คือการทำรถกับผมเนี่ยคือผมเคยพูดไม่รู้ว่าช่องทางนี้หรือเปล่านะผมเคยพูดว่า นอกจากซื้อรถผม สิ่งที่ลูกค้าจะได้คือได้ที่ปรึกษานะครับได้ที่ปรึกษาที่เป็น engineer ผมมี engineer ตามแผนกนู่นนี่นั่นตัวผมเองก็เป็น engineer เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าจะทำอะไรเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมอาจจะแบบเฮ้ยลูกค้าครับผมว่าอันนี้มันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้มันอาจจะไม่เหมาะแบบนี้ แปลว่าเราคือการปรึกษากัน เรามาช่วยกันคิดช่วยกันออกแบบว่าได้หรือไม่ได้ ถ้าไม่ได้ผมจะตอบว่าไม่ได้ เพราะอะไรเหตุผล support คืออะไร ผมจะไม่พูดคำว่าไม่ได้แล้วก็จบไปเฉยๆนะฮะรับประกันคำนั้นได้ว่าจะไม่มีเอ้ยไม่อยากทำไม่มีมีแค่ว่ามันไม่ได้เพราะอะไรนะครับผมโอเค อันนี้ก็ลองดูนะครับว่าถ้าอยากได้งานสั่งตัดวัดตัวนะครับที่เป็นเวอร์ชั่นของเราของเราคันเดียวในโลกก็ทักทายมาโอเคขอบคุณครับ
เคยมีความฝันตั้งแต่เด็ก รถบ้านเล็กๆไว้สักคัน เอาไว้เดินทางตามฝันเรื่อยไป ริมหาดทะเลที่กว้างยาว